มันไม่มีเกณฑ์ที่ตายตัวเพราะฉะนั้นคำถามนี้เป็นคำถามไว้เบลมประชาชน
เหรียญเนี่ยมันมีด้านหัวกับด้านก้อย นะครับถ้าคุณมองด้านเดียวคุณก็เห็นด้านเดียว
ไอ้ช่วงเวลา สองสี่เจ็ดหก เนี่ย ไอ้ระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีปัญหาอย่างไรถึงทำให้คนสองฝ่ายเนี่ยมองต่างกัน
รัชกาลที่เจ็ดท่านมีทางเลือกอื่นนะครับ คือท่านสู้ได้
เขามาถามผมอาจารย์คุ้มไหมสิบสี่ตุลา ลูกศิษย์ผมตายไปกี่คน
ของเราเนี่ยอยู่ดีๆใส่ปั๊บเพราะอะไรครับนี่คุณเป็นพ่อค้านักธุรกิจพอเข้ามาปั๊บได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
ผมเรียกเขาว่า เด็กส่งไอติมเขาให้หมู่บ้านเปิดบัญชีเลย แล้วมันใช้เทคโนโลยีกดปุ่ม พอกดปุ๊บมันถึงเลย
ไม่มีใครปฏิวัติจริงสักคนหนึ่งนอกจากกูเองว่างั้นเถอะ
ไม่เป็นไรแล้วแต่ผมเห็นพรรคคอมมิวนิสต์ก็เหี้ยทางนี้นาก็เหี้ยพอๆกันผมเห็นเหี้ยทั้งสองฝ่าย
เราไม่ใช่เด็กทารกก็ล่ะเราผมว่าเราเป็นเราเราโตแล้วนะแต่ว่าเวลาจะเดินมันถูกกระตุกให้ให้นั่งลงอ่ะ
เพราะระบบเดิมมันต้องตามจับและทำร้ายคุณเพราะมันต้องป้องกันระบบของมัน
ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบเดียวที่อนุญาต ให้เราผิดได้ถูกได้เสียหายได้หนัก นะฮะแต่ประเทศไม่ล่ม